โรคแบ่งเป็นหลายชนิด มีโรคโรคหนึ่งเกิดจากพฤติกรรมของคุณเองเป็นผู้สร้างขึ้นมา โรคชนิดนี้เรียกว่าโรค เอ็น ซี ดี โรค เอ็น ซี ดี อาทิเช่นโรคนอนไม่หลับ
กลางคืนยังเงียบเหงานะคะหลายๆคน
โรคเครียดโรคเบาหวาน โรคความดัน
นอนไม่หลับนะคะวันนี้เราก็เลยพาคนที่นอนไม่หลับมาแสดงให้ดูนะคะ
และโรคอ้วน โรคคอเลสเตอรอลที่เกิดจากการบริโภคอาหารที่ไม่ถูกต้อง พฤติกรรมเหล่านี้เป็นพฤติกรรมที่คุณเป็นผู้สร้างเองขึ้นมาเองทั้งสิ้น โรคนอนไม่หลับเกิดจากความวิตกกังวลของตัวคุณเองความเครียด โรคซึมเศร้า โรคเหล่านี้เกิดจากสารเคมีในสมองอย่างสารเคมีที่เรียกว่าคอร์ติซอล
ขอเชิญรับชมรับฟังได้เลยค่ะของกลุ่มการพยาบาลค่ะ
สารเหล่านี้จะทำให้คุณเป็นสาเหตุหลักที่ทำให้คุณหลับ
จบลงไปแล้วนะครับ
น้องใครไปตามจิ๋มตรงนู้นจิ๋มตรงนี้ค่ะ เอาขอเชิญกลุ่มการทุกคนนะคะขึ้น เอาเขามอบของขวัญกันด้วยค่ะต้องแจก
มีโอ้ยโอ้ย มีมีมีของขวัญเพียบเลยครับ
เอาเขาเต้นเต้นกันไหมคะเนี่ย
เดี๋ยวครับระหว่างนี้ผมสัมภาษณ์สัมภาษณ์นักเต้นก่อนครับน้องน้อยไม่รับนะครับ อายุน้อยกว่าเพื่อนในทีมนะครับโอ้โหสุดยอดจริงๆนะครับ
เดี๋ยวเดี๋ยว
แล้วพี่ยก นะครับ พี่จอบไม่ทราบว่าเพลงนี้เนี่ยการแสดงชุดนี้ใครเป็นคนคิดครับ
ช่วยกันคิดกันแล้วก็พี่จ๋าเป็นผู้กำกับค่ะพี่จ๋ากำกับการแสดงค่ะ
พี่จ๋าพี่จ๋าทำพี่จอบขนาดนี้เลยครับ
คือแก
นะครับ
แกออกแรงมาค่ะแกนอนไม่ค่อยหลับ
ตกลงตกลงน้องต้อมได้ฉีดตรงไหนไหมครับเมื่อกี้
แกแกขึ้นตอนแกขึ้นตอนที่แกนอนไม่หลับใช่ไหมแกก็เลยได้เพลงนี้มา
พี่นำไปไหนครับน้องต้อมบอกว่าทำท่าจะฉีดตรงนั้นครับพี่นำอยู่ไหนครับพี่นำ นะครับ
เอาเดี๋ยวเราแนะนำตัวก่อนไหมเผื่อว่าใครจำไม่ได้ว่ามาจากไหน
จำจำได้ทุกคนไหมครับ
ไอ้นี่ของเราจะเป็นการรวมของกลุ่มการนะคะกายภาพแล้วก็แผนไทยนะคะจริงๆแล้ววันนี้จริงๆหน้าตาไม่สวยแบบนี้นะคะปกติจะดูไม่ค่อย วันนี้สวยค่ะเดี๋ยวเดี๋ยวแนะนำตัวทีละคนนะคะว่ามาจากห้องไหนนะคะเผื่อว่าวันหลังใครจะติดต่อนะคะก็สามารถที่จะติดต่อได้โดยตรงจากจากพี่จุกใช่ไหมคะอ่านักแสดงใหญ่เขาก็ใช่ค่ะ
ชื่อน้องโบค่ะ มาจากห้องฉุกเฉินค่ะ
ค่ะชื่อแอนค่ะมาจาก แอล อาร์ ค่ะ
ค่ะชื่อน้องจุ๊บแจงค่ะมาจากแผนไทยค่ะ
ชื่อจวบค่ะ โอ พี ดี ค่ะ
น้องต้องกัดใจกลางครับ
เด็ก ไอ พี ดี ค่ะ
ปูเป้กายภาพค่ะ ชื่อฝนกายภาพค่ะ
โอ้โหเสียงแรงมากเลย อันนี้ผู้จัดการทีมคือพี่จุกนะครับแต่ว่ารับรับงานทั่วราชอาณาจักรเหมือนกันเลย
คือคือเหมือนที่บินบอกเมื่อกี้มีน้องใหม่มาจากห้องแลบใช่ไหมคะตอนนี้กายภาพเราก็รับใหม่มาอีกหนึ่งคนน้องฝนใช่ไหมคะอ่าให้น้องฝนแนะนำตัวเดี๋ยวน้องน้อยใจค่ะเอา
น้องกินยามาอย่างครับวันนี้
ค่ะ ชื่อฝนนะคะ ชื่อชื่อจริงชื่อนางสาววราลีอินทองคำค่ะ บ้านอยู่ในเมืองนะคะ
บ้านอยู่ในเมืองนะ ไอ้ไอ้ที่ยืนด้านหลังในบ้านนอกนะครับ
อ๋อพอพอมาอยู่ที่นี่ก็เลยปากแบบนี้ค่ะ
พอดีน้องก็ลงป่าค่ะพี่ แล้วตอนกลางคืนเนี่ยปกติคนในเมืองก็ทารูดกันน้องก็เลยไม่ไม่ลืมนิสัยเดิมมานอกเมืองก็ยังทารูดอยู่ก็ทาผิดเพราะว่าไฟมันดับ ไฟมันดับค่ะเขาเลยทาผิดนะคะ
นะครับสำหรับวันนี้นักเล่นทุกคนก็คงจะนอนหลับแล้วนะครับแต่ผมคิดว่าผู้ชมข้างล่างเนี่ยนอนหลับไปครับ นะครับเอาขอเสียงตบมือดังๆให้กับกลุ่มการแล้วก็ฝ่าย กายภาพนะครับ
โอกาสนี้นะคะขอกราบเรียนเชิญพี่นิพนธ์รัตนคตนะคะสาธารณสุขอำเภอจุฬาภรณ์นะคะมอบของขวัญให้กับ น้องๆนะคะจากตัวแทนของกลุ่มการนะคะ เอาเอาน้องนุ่นนะคะมารับรางวัลแต่ว่าแกอายุน้อยสุด อันนี้ใครใครจำได้ไหมคะในทีวีว่าน้องอะไรสามคน น้องมะลิค่ะ น้องมะลิยังไม่เกษียณค่ะพี่ ขอบคุณกลุ่มการค่ะ
แล้วก็มีรายการต่อไปก็เป็นการมอบของรางวัลนะครับรางวัลกลางนะครับ
พี่นิพนธ์รบกวนอีกครั้งหนึ่งนะคะรบกวนจับฉลากของรางวัล
พี่นิพนธ์จับฉลากผู้โชคดีนะครับที่ได้รับของขวัญปีใหม่นะครับ
ให้ให้